รู้ไหมที่ประเทศสเปนนะคะ มีหมูเยอะมากจนทำให้บางเมืองนะคะ คนนิยมกินลูกหมูกัน น้องอ่ะน่ารักมากแล้วก็น่าสงสารมากเช่นกันที่มาเกิดที่ประเทศสเปน โดยราคาน้องหมูเล็กๆ แบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 70 ยูโร หรือประมาณ 2,600 บาท ตอนไปซื้อนะคะ เขาจะไม่มีโชว์น้องลูกหมูนะ เพราะว่าแอบน่าสงสารนิดนึงนะทุกคน แต่คนสเปนเนี่ยเขาจะรู้กัน วิธีการกินนะคะ เขาก็จะเอาน้องเนี่ยมาอบทั้งตัว ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนอบเนี่ยเขาก็จะราดน้ำซุปนะคะ เพื่อไม่ให้น้องไหม้ด้วย ตอนกินน่ะเขาก็กินแบบไม่มีน้ำจิ้มเลย เพื่อสัมผัสกับรสชาติหมูจริง ๆ คนสเปนบอกว่าเนื้อลูกหมูเนี่ยอร่อยมาก และเขาจะกินทุกส่วนของลูกหมูหมดเลย เมนูเนี้ยแขก็ได้ลองกินแล้วนะสำหรับแขนะพอเห็นหน้าน้องแล้วก็กินได้แค่นิดเดียว แต่รสชาติคือธรรมดามากสำหรับแขและแอบมีกลิ่นสาบนิดนึง อาจเพราะไม่คุ้นชินกับการกินอาหาร แล้วก็ไม่มีน้ำจิ้มด้วย ก็เลยจืดมากสำหรับแข ใครมาสเปนเห็นลูกหมูแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะมันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่จริง ๆ ค่ะ